คือพ่อหนูหนูอยากปลูกแบบชิดๆๆกันนะไม้ไผ่ที่แบบเรียงเป็นรั้ว
ได้
ค่ะใช่เป็นรั้ว
แต่ทำไมไปแบบนี้ ลูกปลูกเจ็ดเป็นรั้วพอมันห้าปีแล้วเป็นอย่างนั้น
อืม
ห้าปีเป็นอย่างนั้น
อืม
ไม่
นั่นแหละ
ต้องเลือกพันธุ์
อืม
ที่กลัวว่าถ้าปลูกริมถนนมันจะเป็นอย่างนั้นนะพ่อ
ไผ่อะ ต้องเลือกจะดิน
ครับ
ต้องตัดสางหน่อย
ไผ่
ก็อันนี้สิบปีเป็นอย่างนี้
อืม
ใช่
อันนี้ห้าปีเป็นอย่างนี้
ต้อง
อืม
เนาะ
แต่ง
ถ้าไม่ไปรั่ว ถ้าเป็นอย่างนี้
ค่ะปลูกไม้ไผ่วอก
เออไผ่ลวกใช่เหรอไผ่ลวกเรามีแล้วแบบนั้น
ลองต้น
ไผ่ลวกที่บ้าน
แต่ถ้านมปลูกไม้ใบแบบนี้
อันนี้มาทำนี่
อันนี้ ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่ยิ่งอยู่ยิ่งโต
ค่ะ อันนี้มันโตขึ้น
เป็นแบบนี้แล้วก็เว้นระยะกับมะฮอกกานีปลูกให้ห่างจากถนนอีกสักหน่อย
ได้
นี่ไผ่
กรอมันจะใหญ่ใช่
โอเคสวย สวย
เอาไผ่หวานลง
ครับ
ไผ่หวานไผ่ไผ่อะไรนะไผ่ไผ่ยักษ์น่าน
ดูดีๆ ดูดูดีๆดูดีๆ
ค่ะ
เลือกพันธุ์ดีๆอยากให้มัน
ต้องเลือกใช่ค่ะถ้ามันเป็นรูต้องเลือกพันธุ์
ให้อยาก อยากให้นมไปดูที่รากเหง้ามันนะ ว่ามัน สิบปีแล้วมันตันแค่ไหนห้าปีแล้วตันแค่ไหน พอพยายามจากนั้นมาปีขนาดนี้
ค่ะ
สิบปีเท่านี้ ก็ก็ดูว่าเราจะปลูกเลือกพันธุ์ไป
ค่ะ
เนี่ยสิบปี
ครับ
อันนี้ห้าปีเอานี่ดี
นะแปลงนั้นของเราเมพอก็ปลูกไป แล้วปลูกติดใกล้ๆกับสตอเห็นปะ มันเรียง
อืมอืม
เป็นไม้ป่าอันนั้นอายุยืนอย่างยิ่งยิ่งยืนยาว
ไผ่ลวก
นาน ได้ แล้วก็มี มะม่วง มะม่วงสี่ห้าต้นเห็นปะนน
อืม
เหมือนเขียวเผยเลยเขียวเผย
ใช่ แล้วก็ปลูกเป็นกันจน ข้างในก็ปลูกพวกมะม่วงมะนาวนั่นนี่นั่นแปลงนั้น
ไปเดินดูแล้วค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็ปลูกหญ้าไว้วัวใช่ไหม
อ๋อหญ้าที่อะไรนะหญ้า
เนี่ยเปีย
เนเปีย
ย่านในเปีย แล้วเราจะต้องไปที่อื่นต่อ วันนี้ได้
อันนี้
วันนี้ได้คำว่ารากเหง้า
อันนี้ ผักบุ้ง ที่มัน
โอ้
ที่มันปลูกครั้งเดียวแล้ว นี่ปลูกเป็นสิบปีแล้ววะ ยังไม่หมด
อืม
ยกเว้นเอาหมอกโซนมาฉีด
อืม
<laughs>
เอามาคนเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้
รอก รอกก็ตัดหญ้า
ดู
ตัดตัดตัดหญ้าไอ้ผักบุ้งก็แตกขึ้น
เต็มเลย
ก็ได้กินอีก
เราก็ไปทำหมักจืดได้
ยังไงก็กินไม่จบกินไม่
ซอยเราตอนไว้อะ ไม่ใช่ เสียงเหรอพกอาวุธหนีไป
เรียนอ๋อ
อันนี้ ไว้ นอกปากหาง
กินเหรอ
นอกปากหาง คนก็ อนุรักษ์
อืม
ก็ บางทีเราไม่ห่วง คน คนที่เขียนเรื่องอนุรักษ์สัตว์อยู่ในกรุงเทพ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
แล้วเราอยู่ มดแดงที่เสือ
อนุ
อืมครับ
อนุรักษ์ช้าง
ขอบคุณครับ
เอ้ย
อนุรักษ์นะ
แล้วพวกอะไรนะ
เฮ้ยมันขึ้นมา
ใช่รีบไป
<laughs> รีบรีบรีบไป
โอ้ไอ้นี่ด้วยไอ้ลิงอ่ะไอ้ลิงกัง
เออ โอ้หมดแดงอะดิ
อืม ไอ้ลิงกังอ่ะ
หนูก็โดน
แล้วแล้วอนุรักษ์
มดแดง มดแดงเกาะแข้งเกาะขา
จริงๆอันหนึ่งนะคะ
พี่จอยไม่ทำให้บ้างอ่ะไม่จอย เนี่ยทำแล้ว เดี๋ยวจะมาเอาต้นไทรตรงนี้นะเตือนด้วย ต้นไทรเนี่ยนี่นี่
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เดี๋ยวลืมไง
เดี๋ยวลืมไงหยิบไปเลยไปวางไว้ข้างๆแม่ ข้างๆถั่ว หยิบไปเลย
ได้เวลาไปแล้ว
เดี๋ยวจะ